โอเคครับเพื่อนๆวันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำความสะอาดรองเท้าให้ดูกันนะครับ เพราะว่าในช่องคอมเมนต์ในแต่ละคลิปของผมเนี่ยมีถามเข้ามาเยอะมากว่า ผมทำความสะอาดรองเท้ายังไง หรือว่าดูแลรองเท้ายังไงนะครับ วันนี้ก็เลยหยิบรองเท้า2คู่ครับ คู่แรกเป็น Converse Jack นะครับ เดี๋ยวผมจะทำความสะอาดคู่เก่า ให้ดูว่าเปรียบเทียบว่าจากสภาพโทรมๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะทำความสะอาดแล้วมาดูกันว่ามันจะกลับมาดูใหม่ได้ขนาดไหนนะครับ แล้วก็จะมีคู่หนึ่งครับ อันนี้เป็นรองเท้าสตั๊ดนะครับ ตัวพูม่านะครับ ดำพอสมควร ผมเชื่อว่าช่องผมอาจจะมีหลายๆท่านเตะบอลเนาะได้เป็นแนวทางกันเลยว่าทำความสะอาดรองเท้ายังไงส่วนแจ็คนี่ดูสภาพครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าวันนี้ผมทำยังไงนะครับ ผมเลือกใช้ตัวผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดรองเท้าของบาซูก้านะครับ ตอนนี้ผมเอามา2ตัว ตัวแรกเลยคือตัวบาซูก้า cleaner นะครับ ตัวนี้จะเป็นลักษณะของโฟมนะครับ ที่ใช้ทำความสะอาดรองเท้า ลักษณะคล้ายๆซักแห้งนะครับ ก็คือ ลงตัว cleaner ทำความสะอาดให้เรียบร้อยเสร็จปุ๊บ ก็เอาผ้าเช็ดผึ่ง ตัวนี้ก็มีขั้นตอนการใช้งานบอกอยู่ข้างๆ เข้าใจง่ายนะครับ ก็ฉีดตัวโฟมเข้าไปที่ตัวแปรงนะครับ ตัวแปรงตัวนี้เขาก็มาเป็นแพ็คเลยนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ใช้ผ้า ซึ่งทางบาซูก้าถ้าซื้อเป็นเซตตัวนี้นะครับ ก็ได้ผ้ามาด้วย ก็เอาผ้าเช็ดรองเท้าแล้วก็ ตากได้เลยนะครับ ผึ่งแดดให้แห้งได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว cleaner และสำหรับเพื่อนๆใครที่ชอบรองเท้าสีขาวเหมือนผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแจ็คก็ดีหรือจะเป็นรองเท้ารุ่นอื่นก็ได้นะครับ รองเท้ารุ่นใดก็ได้ที่รู้สึกอยากจะถนอมเขานะครับ มันจะมีอีกตัวนึงคือเป็น Bazooka Spray นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเอาไว้พ่นเคลือบทำให้รองเท้าเนี่ยมันจะเปื้อนได้ยากขึ้นนะครับ ถ้ามันมีการเปื้อนเนี่ยจะเช็ดออกง่าย ตัวนี้ก็การใช้งานก็พ่นสเปรย์ระยะ 20 เซนห่างจากรองเท้านะครับ ทิ้งไว้ประมาณ 10 นาที แล้วก็พ่นสเปรย์ทับอีกรอบหนึ่ง 20 เซนเหมือนเดิมนะครับ ระยะ 20 เซนพ่นให้ทั่วรองเท้าแล้วก็ทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงรอบ 2 เท่านี้นะครับ การที่รองเท้าจะเปื้อนมันก็จะยากขึ้นนะครับสำหรับใครที่มีรองเท้าที่มีมูลค่าแพงๆ อยากดูแลมันให้มันใหม่เสมอก็แนะนำเลยนะครับสเปรย์ตัวนี้ช่วยท่านได้นะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะมา เน้นในเรื่องของการชุบชีวิตเวิร์ดโอเค ไปลุยกันครับ โอเคครับ เข้าสู่การทำความสะอาดรองเท้านะครับ อันดับแรกเนี่ยผมจะ ใช้แปรงนะครับ จุ่มน้ำนะครับนี่ผมก็เตรียมน้ำเอาไว้แล้วนะครับ จุ่มแปรงให้แปรงมันมีความเปียกน้ำก่อนนะครับ แล้วก็เอาเจ้า cleaner ตัวนี้นะครับ จัดการลง ที่แปรงเลย ต้องบอกว่าตัวเนี้ยตัว cleaner ตัวนี้นะครับใช้ได้พื้นผิวทุกประเภทเลยนะครับ ทั้งในส่วนของตัวรองเท้า sneaker ทั่วไป หรือว่าจะเป็นหนังนะครับ จะเป็น canvas อย่างเจ้าตัวแจ็คตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็หนังกลับพวกนูบักก็ใช้ได้ด้วยนะครับ ก็จะมีคำแนะนำบอกว่าถ้าใช้กับหนังกลับควรทำความสะอาดทั่วพื้นผิวในขณะที่หนังเริ่มแห้ง ใช้แปรงขนนุ่มสะอาดค่อยๆแปรงเพื่อคืนสภาพหนังอันนี้ก็เป็นข้อแนะนำของการใช้กับหนังกลับนะครับ แต่ส่วน sneaker พวกหนังผ้า knit ต่างๆนะครับ Flyknit อะไรต่างๆ หรือจะเป็นพวก canvas อะไรพวกนี้ก็สามารถใช้ทำความสะอาดได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มลุย step แรกเลยกันนะครับว่าจะเป็นยังไงไปดูกันครับ อีกหนึ่งจุดที่ผมชอบบาซูก้านะครับก็คือเขาเป็นโฟมนะครับ แล้วฟองมันเยอะดี พอมันเป็นฟองอ่ะมันก็รู้สึกว่ามันสะอาดขึ้นจริงๆ ในส่วนของการทำความสะอาดนะครับ แนะนำให้แปรงเป็นลักษณะวงกลมนะครับ วนไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อความสะอาดที่มากขึ้นนะครับ พอพวก canvas โดนน้ำนะครับ สีมันจะเข้มขึ้นนะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกติของผ้านะ เวลาผ้าโดนน้ำแล้วสีมันจะเข้มขึ้น แต่ว่าตัวนี้เป็นสารสกัดออร์แกนิกนะครับ เป็นตัวส่วนผสมของน้ำมันมะพร้าวและ jojoba oil นะครับ กลิ่นหอมนะครับ หลังจากที่ผมได้ลงบาซูก้าลงไปที่ตัวรองเท้านะครับ ก็พบเลยว่าตัวบริเวณ หนังนะครับ ตัวโทของรองเท้าเนี่ยขาวสะอาดขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับอีกคู่หนึ่งที่ยังไม่ได้ทำความสะอาด ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะทำความสะอาดแค่ข้างเดียวนะครับ ในสภาพ before and after จะได้เห็นไปเลย ว่าบาซูก้าเนี่ยช่วยชุบชีวิตรองเท้ามันกลับมาได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็ต้องบอกเพื่อนๆนะครับว่าโดยปกติแล้วเนี่ยรองเท้า sneaker ที่เป็นลักษณะของหนังก็ดีหรือวัสดุส่วนอื่นๆนะครับรองเท้าเนี่ยมันไม่ได้ทำความสะอาดยากขนาดนี้นะ ยิ่งถ้าเราใส่ทุกครั้งแล้วทำความสะอาดทุกครั้งอะครับ มันจะทำความสะอาดได้ง่ายมากนะครับ แต่เนื่องจากว่าคลิปนี้ผมต้องการ challenge บาซูก้าตรงที่เอารองเท้าที่เป็น canvas ที่เน่า เน่าสุดๆ แล้วมาดูกันว่าเขาเนี่ย จะกลับมาได้ขนาดไหน เพราะว่าจริงๆ เพราะว่าตัวบาซูก้าเนี่ยถ้าใช้กับรองเท้าใหม่ๆ ใส่เสร็จแล้วก็ทำความสะอาดเลยมันทำความสะอาดได้อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวผมก็จะเอาผ้าแห้งเช็ดตัวน้ำยาออกเลยนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นลักษณะคล้ายๆกับการซักแห้งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าพอเขาตากแห้งเสร็จหมดแล้วนะครับ จะออกมาในสภาพแบบไหน อีกคู่หนึ่งนะครับที่ผมจะทำความสะอาดก็คือรองเท้าสตั๊ดนะครับ ส่วนรองเท้าสตั๊ดคู่นี้ผมจะไม่ได้ถอดเชือกนะครับ เพราะว่าหนึ่งมันร้อยยาก แล้วก็มันยังไม่ได้เก่ามากขนาดนั้น แต่มันอยู่ในสภาพที่รองเท้าสีขาวครับ ใส่เตะบ่อยๆนะครับ มันจะมีความเก่าขึ้นโทรมขึ้นนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะทำความสะอาดเขาดูว่าบาซูก้า ใช้กับสตาร์ทได้หรือไม่ โอเค ไปดูครับ เหมือนเดิมนะครับ ลักษณะของการทำความสะอาดนะครับ ให้แปรงวนเป็นกลมๆนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยสำหรับตัว สตาร์ท พูม่าเนมานะครับ ผมก็จะใช้ผ้าของบาสก้าเช็ดทำความสะอาดโฟมออกจากรองเท้าเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองตากแห้ง แล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันว่าระหว่างคู่ที่ทำความสะอาดกับคู่ที่ไม่ได้ทำความสะอาดจะต่างกันยังไง โอเคครับ หลังจากที่ผมปล่อยให้รองเท้าแห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า Converse Jack ของผมจะเป็นยังไงบ้าง อย่างที่ผมบอกไปนะครับ Word เนี่ยตอนแจ็คเนี่ยตอนที่เราทำความสะอาดแล้วมันเปียกสีมันจะเข้มขึ้นเป็นปกตินะครับ แต่พอมันแห้งแล้วเนี่ยครับ ขาวสะอาดเป็นที่พอใจมากเลยนะครับ เรียกได้ว่าคู่นี้เป็นคู่ที่แบบรองเท้าสุดเซอร์สุดกังของผมเลยนะ แต่พอเอามาใช้ทำความสะอาดด้วยบาซูก้าดูใกล้ๆนะครับ คืนชีพมาแบบ เฮ้ย กลายเป็นรองเท้าที่ใส่ได้อะใส่ไปงานได้อะไม่ได้ใส่เซอร์อะ ดูเอาละกันนี่ครับ แล้วเดี๋ยวเทียบกับนี่เลย ผมเก็บไว้อีกข้างหนึ่งเพราะผมคิดว่าเนี่ย อยากให้เห็นของจริงกันโอ้โหแม่จะจับผมยังไม่อยากจับเลยนะครับ นี่ครับ สภาพครับ โคตรเซอร์ผมบอกเลยแล้วแบบกลับมาได้แบบเนี้ย เอ้ย โอเคอะผม happy มากเลยนะ พอใจ พอใจเกินคาดนะสำหรับ Vert Jack คู่นี้นะครับ ผมเกินคาด แล้วก็มาดูในส่วนของตัวรองเท้าสตาร์ทนะครับ ผมทำความสะอาดข้างขวาเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูจุดที่เห็นได้ชัดเลยนะ เพื่อนๆดูนะ แค่ดูบริเวณตรงเนี้ย เห็นแล้วจากความเป็นสีดำที่เป็น สนามหญ้าเทียมอะเนาะ ชัดเจนเลยว่าตรงเนี้ยมันมีความเขียวสว่างกลับคืนมานะครับ สตาร์ทก็ใช้งานได้นะ ถ้าดูตรงแถบนะครับ power tape ดูตรงแถบดีๆ power tape นะ สะอาดแล้วเนาะ แต่ดูตัวอีกข้างหนึ่งที่ไม่ได้ใช้ยังที่ยังไม่ได้ทำความดูครับ ดูคราบฝัง แต่พอเราทำความสะอาดดูแค่นั้น ดูครับ กิฟครับ ดีขึ้น นะครับสำหรับ ตัวรองเท้าสตั๊ดก็ confirm นะครับ ใช้ทำความสะอาดสตั๊ด ได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆสำหรับตัว Bazooka Cleaner นะครับ ตัว Organic Foam ตัวนี้ หลังจากนี้นะครับ ผมก็คงจะใช้เจ้าบาซูก้าสเปรย์ตัวนี้นะครับพ่นเคลือบ ทำให้การเปื้อนของรองเท้าเนี่ยมันเปื้อนได้ยากขึ้น โดยเฉพาะใครที่มีรองเท้าราคาแพงรองเท้าสีขาว และต้องการเก็บให้รองเท้าอยู่ในสภาพที่ใหม่ได้ยาวนานที่สุดยืดอายุการใช้งานนะครับอันนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับ ใครสนใจก็กดที่ลิงก์ได้เลยนะครับ จะมีลิงก์เข้าไปซื้อสินค้าทั้งตัวสเปรย์ cleaner แล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆของตัวบาซูก้าก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ